ได้อ่านเรื่องมันกลายเป็นไวรัล
ครับ
อ่านในข่าวใส่ไข่ก็ต้องเล่าเรื่องนี้ไปเล่าที่ไหนก็ต้องเล่าเรื่องนี้กุสุมาสันป่าเฮียง นะฮะปรากฏว่ากุสุมานี่เป็นร้านอะไรรู้ไหมฮะ เป็นร้านหม่าล่า
อืม
อืม
ร้านกุสุมาปรากฏวันนี้ร้านกุสุมาเนี่ยกลายเป็นร้านที่มีคนไปกินหม่าล่าเยอะมาก
ครับ โอ้เหรอ
เจ้าของร้านบอกตายห่า
อืม
อะไรเกิดขึ้นกับร้านนี้เนี่ย มันกลายเป็นไวรัลแชร์บนโลกโซเชียลเลย
มาจากไหนอืม
ครับ
กรณีหญิงสาวรายหนึ่งเขาโพสต์แชร์ประสบการณ์ว่าถูกแฟนหนุ่มที่เป็นครูเนี่ยคบกันมาตั้ง9 ปีนะฮะ
อืม
คบมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย
ครับ
ปันใจไปคุยกับสาวรุ่นน้องที่เป็นครูเหมือนกัน
อืม
อืม
ปรากฏแหมเรื่องพวกนี้มันคลาสสิก
<chuckles> ชาวบ้านชอบ
ต้องบอกว่ามันคลาสสิกชาวบ้านเขาชอบ
อืม พวกเราชอบอืม
ชอบชอบ
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากหญิงสาวโพสต์ใน Facebook ฮะปรากฏผู้หญิงคนนี้เขาเขียนถึงเรื่องราวชีวิตรักสามเศร้าเราสามคนของตัวเอง
อืม
อืม
โดยระบุข้อความว่าร้องไห้มาตั้งแต่โรงเรียนถึงกุสุมา
ถึงกุสุมา <chuckles>
คนก็งงแดกสิ
กุสุมา
อะไร
อะไรคือ
คือ
สุมาคือ
กุสุมา
อะไรวะ
อะไร
อำเภอแห่งหนึ่งหรือไงหรือไง
เออ
อะไรคือไม่ใช่
เออ
วันนี้คนก็เลยไปถามกุสุมาคืออะไร
เออ
กุสุมาคือร้านหม่าล่า
ร้านหมาล่าแห่งหนึ่ง
หม่าล่าชาบูใช่ไหมหรือปิ้งย่างพี่จำไม่ได้
ต้มหม่าล่าเป็นต้ม
อยู่ที่ลำพูน
อยู่ที่ลำพูน
เออ
อยู่ที่ลำพูน
และอีกข้อความหนึ่งลำพูนเป็นเมืองเงียบๆแต่แอบแซ่บ
แอบแซ่บเออ
อืม
กุแล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะฮะก
กุสุมา
ุสุมาสันป่าเฮียง กลายเป็นว่าแฮชแท็กกุสุมาสันป่าเฮียงติดเทรนด์จนเป็นไวรัลฮะจนมีการตั้งคำถามว่าเฮ้ย
คืออะไร
มันคืออะไร
คืออะไร <laughs> เออ
ชาวเน็ตเก่งมากนะฮะ ไปสืบจนรู้ว่ากุสุมาเนี่ยไม่ใช่ชื่อคนแต่เป็นชื่อร้าน
เออ เออ
คาดว่าน่าจะเป็นร้านหมาล่ากุสุมา ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองลำพูน
ครับ
ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่
เออ
สันป่าเฮียง
ก็ไม่ใช่นามสกุลเออ
ไม่ใช่นามสกุลนะฮะ
อืม
แต่เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
ครับ
หมู่บ้านชื่อชุมชนบ้านสันป่าเฮียง
เออแต่เอามารวมกันกุสุมาสันป่าเฮียงเหมือนชื่อคนนามสกุล
เหมือนชื่อคน
ถูก
จริงๆนะ
เหมือนกันใช่
ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับก็คือฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะครับเล่าเรื่องราวความรักของเธอกับแฟนเนี่ยที่คบกันมา9ปีตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็ลำบากด้วยกันมาตลอดแล้วก็สู้ชีวิตมาด้วยกันและตลอดเวลาที่คบกันนะครับเธอเนี่ยก็ซื่อสัตย์กับเขามากอยากจะแต่งงานมีครอบครัวกับผู้ชายคนนี้ก็เลยย้ายจากเพชรบูรณ์นะครับบ้านเกิดเนี่ยย้ายมาที่ลำพูนครับแล้วเธอก็วางแผนอนาคตว่าจะสร้างหลักปักฐานทำธุรกิจอยู่ที่ลำพูนซึ่งตัวเธอเนี่ยก็ยอมรับว่าไม่มีเวลาให้กับแฟนมากเท่าที่ควรและหลังๆเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาไปเที่ยวไหนด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเธออยากจะตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเพื่อเปิดร้านคาเฟ่เล็กๆตามความฝันของเธอครับ
แต่ความฝันทุกอย่างต้องพังลงฮะ
อืม
หลังจากที่ตัวเองเนี่ยคบกับผู้ชายมา9 ปีตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย
ครับ
อืม
ปรากฏผู้ชายมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปหลายอย่าง เช่นถึงบ้านปุ๊บไม่ยอมลงจากรถ
อยู่ในรถ
ชอบนั่งอยู่ในรถนานๆ
อืม
หรือเข้าไปหมกอยู่แต่ในห้องน้ำ
ครับ
ปรากฏว่าคนเรามันเคยคบหาดูใจมันเคยเป็นคน
อืม
มัน
สนิทมันเคย
นาน
ใกล้ชิดกันมันเห็นผิดสังเกตได้
เป็นแฟนกันอะ มันก็มีสัญชาตญาณ
อืม
ทำให้เธอมั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วว่าอ๋อ แฟนของเราเนี่ยน่าจะต้องมีคนอื่นแล้วล่ะ
ครับ
อืม
แฟนของเราเนี่ยน่าจะต้องมีคนอื่นแล้วล่ะซึ่งน่าจะเป็นรุ่นน้องที่เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเดียวกันเนี่ยแหละเพราะฝ่ายชายเนี่ยมักจะเอ่ยชื่อให้ฟังอยู่เสมอฮะ
อืม ครับ
และสุดท้ายความจริงก็ปรากฏ
อืม
หลังจากที่ไปเจอแชทที่แฟนหนุ่มเนี่ยคุยกับรุ่นน้องในแชท IG
ครับ
ทั้งคู่ก็บอกรักกันบอกคิดถึงกัน
ครับ
พูดถึงกิจกรรมทางเพศที่ร่วมทำกัน
โอ้ฮะ
อาทิถ้าเราเจอเราจะไม่พูดเรื่องคนอื่น
อืม
เราจะซ้ำกันอย่างเดียว
นี่คือในแชทเหรอ
นั่น มีแชทบอกว่าฝ่ายชายชอบให้ฝ่ายหญิงใส่ชุดลูกไม้
โอ้ตายแล้วคอสเพย์
ฝ่ายหญิงก็จะเตรียมชุดลูกไม้เนี่ย
รอด้วยครับผม
รอเอาไว้
อืม
อืม
บางแชทเนี่ยฝ่ายหญิงตัดเพราะแม่ตัวเองเนี่ยไม่ต่างจากเมียน้อยเลย
โอ้
ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวพี่เลยเพราะน้องไม่ใช่เจ้าของ
โอ
อ
พี่
้
พี่มีคนที่อยู่เคียงข้างแล้ว
ืม
ครับ
นางแชทบอกว่าวันที่ไปกุสุมาเนี่ยแหละ
กุสุมาคืออะไร
ก็คือร้านหม่าล่า
จุดเริ่มต้น วันที่ไปกุสุมาก็คือร้านหมาล่า
เออ
น้อง
น้องคือ
มือที่สามนั่นแหละ
อ่า
ก็ร้องไห้ตั้งแต่ที่โรงเรียนเพื่อนครูก็ห่วงน้องแต่น้องเนี่ยต้องอยู่ให้ได้ถ้าพี่อ่ะมันน้องจะต้องงอถอยเอง
ถ้าพี่มีมันน้องจะถอยเองอืม
ถ้าพี่มีมันน้องจะถอยเองแต่ถ้าเลือกน้องต้องไม่มีมัน
โอ้
ฝ่ายคนโพสต์เนี่ยเธอบอกว่าหลังจากเห็นแชทตอนนั้นตัวเธอทำอะไรไม่ถูกฮะ
อืม
คงจะชาคงจะช็อกได้แต่แอบนอนร้องไห้เมื่อฝ่ายชายตื่นมาเห็นจึงตัดสินใจถามเพราะว่าจะเลือกใคร
อืม
แน่นอนเป็นแฟนกันมาครบ9ปี
ครับ
เราก็ต้องแอบมีหวังเนาะ
อืมว่าเขาจะเลือกเราอืม
ว่าเขาต้องเลือกเรา
อืม
ถูกต้องไหม ปรากฏผู้ชายบอกขอเวลาหน่อย
โอ้
ก่อนจะให้เหตุผลว่าที่เขาต้องนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นน่ะเพราะเธอไม่มีเวลาให้ แถมชักแม่น้ำทั้งห้าอ้างข้อเสีย108,000ประการเพื่อให้ตัวเธอเนี่ยดูแย่
เออ
และไม่เหมาะสมกับเขาเธอพยายามขอโอกาสกับแฟนหนุ่มเพื่อปรับปรุงแก้ไขนะฮะว่าโอเคเธอให้ข้อบกพร่องฉันมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวฉันจะปรับปรุงแก้ไขนะ
ครับ
อืม
แต่ฝ่ายชายย้อนกลับว่า อยากขอลองใช้ชีวิตแบบที่อยากทำ
โอ
และข้อลดสถานะกับเธอ
อ๋อนี่ขอเวลาคิด
อืม
ถูก
<laughs> แทบไม่ได้ขอนะ
เธอก็ตกลงฮะแต่ในระหว่างนี้ขอให้เธอเนี่ยอยู่ก่อนอีกสักพัก
เออ
เพื่อรอเงินโบนัสออก
อ๋อโอเค
เขาก็ว่าอย่างนั้นเธอก็ยังสู้จะพยายามใหม่อีกครั้งแต่มันยิ่งแย่ฮะกับเจอสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือแฟนน่ะเอาครูรุ่นน้องน่ะมันนอนบนเตียงที่
อ้าว
อ้าว
ร่วมกันผ่อนร่วมกันซื้อด้วยกันไงเธอ้
โอ
โอ
มันเจ็บช้ำ
้
เตียงอ่ะมันซื้อมาด้วยกัน
นะ เอ อ
มันหารสองแต่ปรากฏว่าเอาคนที่สามขึ้นมาบนเตียง
เออ นอนคนละครึ่ง เออนะ
มามีอะไรกันบนเตียงที่เธอนอนเตียงที่เธอตั้งใจเก็บเงินซื้อมันเพื่อนอนด้วยกันน่ะ
ครับผม โอ้โหเศร้านะเจอแบบนี้นะจากนั้นนะครับพฤติกรรมของฝ่ายชายเนี่ยก็เปลี่ยนไปครับเริ่มใช้ความรุนแรงกับเธอนะครับมีการด่าทอด้วยคำหยาบทั้งที่ตลอด9ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยทำพฤติกรรมเช่นนี้เลย เธอก็พยายามที่จะ move on หลายครั้งนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ใจอ่อนทุกรอบแต่ว่าฟางเส้นสุดท้ายของเธอนะครับที่ทำให้ตัดใจจากผู้ชายคนนี้ได้นะครับเพราะว่าเธอเนี่ยถูกฝ่ายชายเนี่ยเขามาล้ำเส้นด้วยการขืนใจเธอครับทำอย่างกับเธอเนี่ยเป็นของเล่นไม่มีหัวใจเธอจึงตัดสินใจเดินออกมาจากชีวิตของเขาแบบจริงจังครับผม
ค่ะ ปรากฏว่านะคะเรื่องนี้นะคะก็ถูกพูดถึงมากเลยนะคะ วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะในหลายแง่มุมค่ะ แต่บางคนนะคะเขาก็มองว่าสรุปตอนนี้เนี่ยน่าเอ็นดูที่สุดก็คงไม่พ้นร้านกุสุมาค่ะ
กัสมา
ดังเลย
เพราะชื่อเสียงร้านเขาจะเป็นอย่างไรก็ต้องดูต่อไปค่ะ
ครับผม ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับก็ร้อนไปถึงที่วัดสันป่าเหียงนะครับซึ่งพบว่ามีผู้สอบถามกันมามากมายว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทางวัดเนี่ยถึงกับโพสต์ลง Facebook ของวัดเลยนะครับว่ามีข้อความเป็นภาษาเหนือว่าตุ๊เจ้าไม่รู้เรื่องเนอห้ามถามแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของสันป่าเหียงนะครับ
ปรากฏว่าทางแฟนเพจ Facebook อีซอขยี้ข่าวซึ่งเป็นผู้ติดตามเรื่องดังกล่าวก็อัปเดตว่าสาวมือที่3นั้นน่ะได้ย่องเงียบจดทะเบียนกับครูหนุ่มไปที่เรียบร้อยแล้ว
อ
โอ้
นะฮะ
ืม
แม่อีซอขยี้ข่าวเขาก็อธิบายข่าว
<laughs> รู้ลึกจริง
ไม่คนมาติดตามกันเยอะเหลือเกิน
<laughs>
ความคืบหน้าเนี่ยผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำนักงานเขตดูสิถึงขั้นนะผู้สื่อข่าวช่องหลัก
ผู้สื่อข่าวต้องไปตามดูเลย ครับ
ต้องลงพื้นที่อ่ะ
ฮะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยนะฮะลงพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมจังหวัดลำพูนเขต1เนี่ยตอนนี้ทางเขตทราบเรื่องแล้ว แล้วก็ครูที่ถูกพูดถึงในโซเชียลเป็นครูจริงฮะ
โอ้
เบื้องต้นได้ให้ทางผอ.แต่ไปตั้งข้อคณะกรรมการ
เขายังไม่ได้แต่งงานกันนะเขาเป็นแค่แฟนกันเฉยๆอ่ะ
เขาก็ยังไม่ได้แต่งงานกันมันก็ไม่ได้มีความผิดป่ะแต่มันแค่ผิดทางจิตใจเนาะ
เออ เออ
เอาง่ายๆทางผอ.โรงเรียนเนี่ยตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงมีการตั้งคณะกรรมการไปแล้วและต้องให้เวลาคณะกรรมการเนี่ยได้ทำการสืบข้อเท็จจริงก่อนว่าเป็นอย่างไรยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกคนแน่นอน
ครับผมซึ่งด้านผอ.โรงเรียนบ้านสันป่าเหียงนะครับก็เปิดเผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย แน่นอนว่ามันจะกระทบต่อความรู้สึกของทุกฝ่ายนะครับตนเองในฐานะผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยก็จะดำเนินการตามอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงนะครับเรื่องนี้ก็ยอมรับว่ามีผลกระทบต่อชุมชนบ้างแต่คนในชุมชนเนี่ยน่ารักทุกคนก็เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจกับทางโรงเรียนด้วยครับผม
อืม
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของความรักนะฮะ
ครับ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก